เอาละครับทุกคนวันนี้ผมก็เปลี่ยนชื่อช่องเป็น ThePor แล้วนะครับทุกคน ซึ่งนี้เราก็อยู่กันในเกม ROV นะครับทุกคนมาเดี๋ยวผมจะเล่น offlane ให้ดู แน่นอนนะครับทุกคนว่าผมเล่น ฟอร์เรนไม่เป็นเพราะว่าจะแบนก็เล่มตัวแรกโอเค ขัดทางไว้ก่อนนะทุกคน ไหนดูซิผมจะได้ชนกับตัวอะไรอเลนนะทุกคนโอเคผมได้ชนกับอเลนนะโอเคเลน offlane ผมเปลี่ยน spell ดีไหมน่าจะควรเปลี่ยนนะทุกคนเป็น flicker นะ โอเคเอาไว้ flick หนี แต่ผมไม่ต้องหนีก็ได้นี่หว่าผมเอา sprint ไปเลยเนี่ยเอาไว้วิ่งตามไล่ฟาดนะทุกคนเวลาคนหนีผมมีแบบไอ้กันซีซีอยู่แล้วนะทุกคนจะ flick หลบทำไมเฮนดอกับไฮยาตินี่โลตันนะทุกคนน่าจะงานยากอุ้ยแต่ผมเพิ่งสังเกตยอนเวทฟ้านะทุกคนโห ยอนระดับภาคโอเคยอนน่าจะแบกเราได้นะครับทุกคน เราต้องยื้อเกมไว้ให้มันแบบเข้าสู่ late game นะทุกคนแล้วยอนจะแบกเราได้เตรียมตัวลูดหมดลูดเรียงตัวเลย
ดีต้อนรับสู่ ROV
ผมจะออกเป็นรองเท้าตีเร็วแล้วกันนะทุกคนโอเคแล้วไป offlane ด้านบนนะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
มาแล้วค่อยๆคานมาทีละนิดทีละนิด โอเคคานมาถึงแล้ว ผมใส่รองเท้าอยู่ ไหนเอ่ยมีตัวให้ตีหรือเปล่าตรงนี้นี่ไงอเลนอย่าให้มันเก็บ หลอดแดงได้เต็มนะทุกคน ไม่งั้นมันจะงานลำบากแล้วนะ นี่ อย่าเก็บอย่าเก็บไม่ให้เก็บหลอดแดงเต็มหรอกโอ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะทุกคนโอ้โหเสีย skill 2ฟรีด้วยอเลน โห วิ่งงานยากอ่ะผมเก็บ stack ไว้ โอเคเราเคลียร์ creep ก่อน ทืบทืบโอเค ลาด creep เขาได้ไหม เฮ้ยน่าลองนะ ลองลาดชืบชืบแล้วหนีก่อนหนีก่อน ไม่ได้ stack เต็มหรอกอเลน โอเค ตอนนี้ผมเหลืออีกเท่าไหร่นะโอ้450นะทุกคนในการได้รองเท้าตีไวโอเค ผมอาจจะชนะนะทุกคน
ของเรา
โอเคน่าจะชนะ ชืบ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 โอเคตีไปเรื่อยๆ ชืบ โอเคเหลืออีก160นะทุกคนอเลนน่าจะอยู่แถวๆพุ่มนี้นี่แหละใช่ไหม ชึบ น่าจะแบบแอบลงไปด้านล่างนะทุกคนทำเป็นเข้าพุ่มแต่ที่จริงลงไปด้านล่างนี่ไง มาแล้วอเลนเข้ามาแล้วนะทุกคนโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยเขายกได้เขายกได้นี่ไงหลบ ชึบนี่ไงหลบ โอเคแล้วก็เป็นมัดตีเร็วแล้วกันนะทุกคน โอเคชึบชึบเฮ้ยชึบนี่ไงแล้วหลบมาก่อน โอเคโอเค เฮ้ยเฮ้ยเอาไงเอาไงเอาไงจะเข้าหรือเปล่า เข้าด้วยนะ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 เอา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  เอาเอาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหุยต้องหลบก่อนหลบก่อน เฮ้ยเฮ้ย แย่แล้วนะทุกคน ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราตีดูดเลือดเอาจากพวก creep นะทุกคน โอเค อะไรไม่กล้าเข้าจัดเลยอะเข้ามาในป้อมผมเลย ไม่กลัวเลยด้วยนะ โอ้โหทีมผม แย่ละตายกันเยอะมากนะทุกคน โอเคต้อง warp กลับบ้านก่อน เฮ้ยไม่ต้อง warp กลับก็ได้นี่เดี๋ยวเก็บเลือดจากพวกนี้แล้วกันชึบชึบชึบนี่เก็บมาเลยเก็บเลือด โอเคเราฆ่าได้เราก็จะได้เลือดนะทุกคนชึบโอเค เลือดตรงนั้นยังไม่เกิด ขอเอาคลิปก่อนเลยแล้วกันนะทุกคน ชึบโอเค ได้คลิปมาแล้ว ชึบนี่ไงเก็บเลือดไม่ต้องกลับบ้านเลยนะทุกคน เฮ้ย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  เอาได้นะเอาได้นะเอาเปล่าเอาเปล่า เอาเปล่าเอาเปล่า หลบมาก่อนหลบมาก่อนนะทุกคนโอเคเราได้ dark มาเลยมาเลยมาเลย มาเลยมานี่มามานี่มาเอาเปล่าเอาเปล่า เอาเปล่าเอาเปล่าน้องเอาเปล่าเอาเปล่าเฮ้ยโอ้โหหนีเลย โอ้นึกว่าอะไรจะเอานะทุกคนไม่หลงกลเราซะด้วย โอ้โหแย่ละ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  โอ้โหเอรันดอร์เขาจริงผมน่าจะตายโอเคน่าจะตายแล้วตายจริงๆเลยด้วยนะ คีล่าไปด้านบนนะช่วยเราไม่ทันเหรอก็อยู่ใกล้แค่นั้นช่วยเราไม่ทันได้ไง โดนไปได้ครึ่งหลอดนะทุกคน เราต้องเลี้ยงยอนให้ late game ให้ได้นะทุกคนแล้วยอนเราก็จะเกิด โอเค พยายามเลี้ยงนะทุกคน คีล่าไปได้เปล่ากองหัวคีล่าโอเคไม่ได้นะครับทุกคน ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาคลิปนี้ ชึบเฮ้ย คลิปมาฉันต้องการเงินโอ้โห แย่งไปละลินต้องกลับรีเลือดนะทุกคนเพราะสู้ผมไม่ได้ผมมีการซีซียกผมไม่ขึ้น โอเค จังหวะนี้ก็ผมหลอยป้อมได้เลยนะอ้าว warp กลับเราซะด้วย สวยเลยสวยเลยสวยเลยแบบนี้ warp กลับเราซะด้วยมีคน warp กลับมีคน warp กลับบ้านด้วย เรียบร้อยป้อมแตกนะอย่างนี้ป้อมแตกนะ ป้อมแตกนะอย่างนี้ป้อมแตกป้อมแตกเฮ้ย กลับมาได้ยังไงยังไวเลยทุกคนดูดิ ไวจัดเลยนะ แล้วผมจะมุดเข้านี่แล้วกันเนาะ โอเคโอเคให้ล่อให้มาสู้ตรงนี้ชึบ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 มุดเข้านี่เป็นไงล่ะครึ่งหลอดไปดิ ดูดเลื่อนไม่ได้หลอดแดงไม่เต็มเป็นไงหืม เป็นไงเป็นไงเอาไปละเอาห้วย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 ฮึบโอเค เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องรอจังหวะเขาดีๆมันเก็บ stack ไว้ยกเรานะทุกคนอะไรตัวนี้ โอเคโอเค โอ้ยป้อมลังดูเหมือนป้อมลังเราจะแตกนะทุกคน แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวยอนเราก็ใกล้จะเกิดแล้วใช่ไหม โอเคยอนเราเริ่มมีเงินแล้วนะทุกคน ชึบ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  โอเค ต่อเอาเลือดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็ได้ป้อมบนแล้วนะทุกคน โอเคอาเลนน่าจะแอบเราอยู่นะทุกคนตอนนี้ ชึบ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 ผมไม่ได้ลงไปเคลียร์คลิปกลางนะทุกคนโอเค ได้มาแล้วเอากดมือไปกดซื้อเฉยโอเคแล้วก็จะเอาดาบขีเป็นอันต่อไปนะทุกคน นี่ผมไม่ออกตัดเลือดด้วย อาเลนออกเป็นรองเท้ากัน damage กายภาพแล้วก็ดาบขีนะทุกคน อ๋อล้อเลี้ยวขึ้นมาข้างบนนะทุกคน เรียกเพื่อนมาช่วยดีไหมนะ ฮัลโหลฮัลโหลเพื่อน ช่วยหน่อยมันแอบอยู่ตรงพุ่มนี้เองนะทุกคนนั่นไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกไปไม่ได้นะทุกคนเดี๋ยวมันลำแล้วเราตายเนี่ย เดี๋ยวรอดีกว่านะทุกคนโอเครอให้คลิปเข้า เราจะไม่ใจร้อนนะถ้าใจร้อนเราตายนะทุกคน ชึบเอา ลำถึงเหงอลำถึงเหงอมาลำในป้อมแม่นะ <laughs> เอาจะลำกดดันเราด้วยโอ้โหทุกคนดูดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยตึงตายแล้วพี่ นี่มาเก็บเลือดเอาก็ได้ จะกดดันป้อมเรานะทุกคนโอเคจะเอาป้อมบนนะ เอาป้อมล่างเลยเอาป้อมล่าง ชึบเอาเข้าในป้อมนะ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 ฮัลโหลเข้าในป้อมนะเข้าในป้อมนะฮัลโหลเข้าในป้อมนะฮัลโหลเข้าในป้อมนะ เข้ามาในป้อมก็สวยนะเกือบตาย มาได้นะในป้อมได้นะในป้อมได้นะในป้อมได้นะ เอาอีกเปล่าอยู่ไหนเอ่ยรอเลี้ยวอยู่ไหนเอ่ยฮัลโหลฮัลโหลเอาไม่มีอย่างงี้ก็สวยดีไม่มีอย่างงี้ก็สวยดีไม่มีอย่างงี้สวยดีไม่มีเอาไม่มีตัวสวยเลย นั่นคือความผิดพลาดของรอเลี้ยวนะทุกคนเข้าใจร้อนไง กดดันเรามากเกินไปจนเสียป้อมนะทุกคนโอเค เดี๋ยวเอาลิงตัวนี้ด้วยเลยกันนะทุกคน ชึบแปะแปะแปะเป็นไง โอเคโอ้โห เงินตามหนักมากเลยนะทุกคนตอนนี้ เราต้องรอช่วงเวลาให้ยอมเกิดให้ได้นะทุกคน ผมคิดว่าเอเลนดอร์น่าจะมาตรงนี้ ถ้าผมคาดการณ์ได้ถูกนะโอ้ยโอ้ย โอ้ยตัวนี้มันเอาจริงนะทุกคนเอเลนดอร์ตัวนี้ คือป้อมต่อไปนะที่มันจะมาเอาเนี่ยก็คือป้อมบนนะป้อมของผมเองอะ ชึบแปะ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 เรียบร้อย โอเคฮึบแปะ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 ฮึบแปะแปะเรียบร้อย <laughs> ไล่แปะนะทุกคน <laughs> เอเลนดอร์หัวแตกเลยแปะแปะแปะเรียบร้อยเลย เฮ้ยได้ดาบคลิปมาแล้วโอ้โหทำไมกดไม่โดน โอเคต่อไปดาบฟ้านะทุกคน
ถูกส่งออกไปแล้ว
โอเค อุ้ยเอ็นดอร์นี่โหดนะไฮเต้ก็โหดเหมือนกันนะทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ย มีคนจะเอาผมมีคนจะเอาผมตรงนี้ มีคนจะเอาผมเอาไหมเอาไหม โอเคโอเค โอ้ย stun ไม่โดนนะ หมาเรา stun ไม่โดน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังระวัง ฮึบปับปับแปะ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 ปึ๊บเรียบร้อยได้มา2 kill นะทุกคน เฮ้ยเฮ้ย ฮึบแปะแปะเรียบร้อย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยอาเลนอาเลนอีกตัวอาเลนอีกตัวเหลืออาเลนอีกตัวแปะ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 เอ้ย <laughs> ไล่แปะนะทุกคนโอ้โหยังโหดเลย โหดไล่แปะโหดจัดนะทุกคนโอเค จะมาเคลียร์คลิปด้านบนหรือเปล่าเอเลนดอร์ ไม่มีนะทุกคนโอเคคีร่าผมกันอยู่ มาแปะตรงนี้แล้วกันแปะทิ้งแปะทิ้ง เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเอเลนดอร์ แปะหุยแปะฮึบแปะแปะแปะเฮ้ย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 มีตัวนี้มีตัวนี้มีตัวนี้แปะเรียบร้อย ฮึบแปะเฮ้ยเฮ้ยแปะอุ้ย นิดเดียวนะทุกคนเอาเฮ้ยเฮ้ยมีตัวลำโหดมีตัวลำโหดแปะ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 เรียบร้อย ลำโหดก็ตายนะทุกคน ลำโหดก็ตายได้แก๊กเอาเปล่า โอเค โอเค แปะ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 โอ้โห ตรงนี้ เอาได้นะทุกคนป้อมนี้ แปะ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 เรียบร้อยนะทุกคน โอเคเรียบร้อย โอ้โหตัวสั้นเลยทีเดียว นี่คือการพลิกเกมขึ้นมาได้แล้วนะของตี้ผม โอเค มาตีคีปต่อนะทุกคน monster โอเคแล้วก็ออกเป็นดาบแดงนะเพราะความแรง อุ้ย มีดาบแดงนี่น่าจะเอาแก๊กได้เปล่า ได้เปล่าฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลแบบนี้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 โอ้โห double kill โอเค ได้อยู่ไหม double kill แบบนี้ได้อยู่ไหมแปะ โอเคโอเค ผมยังไม่มี ulti นะทุกคนไปเอาเลือดก่อนดีกว่า ชึบไม่ให้หรอกคีล่า เลือดของนายนะเป็นของฉันอยู่แล้ว โอ้โหโอ้โห ไฮยาเตะนี่เอาเรื่องนะทุกคน ปึ๊บเอา ตรงไหนเอาตรงไหน แปะแปะเรียบร้อย เอาหน่อยเอาหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย แปะ ฮึบแปะเรียบร้อย2 ทีโอเค อุ้ยเฮ้ยรอเลี้ยวมารอเลี้ยวมาอุ้ย รอเลี้ยวมางานนี้ผมแย่หรือเปล่าหรือเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่ารอเลี้ยว ฮัลโหลรอเลี้ยวเอาเปล่า อยากเจอกับรอเลี้ยวอ่ะครึ่งหลอดได้ไหม น่าจะลองวัดดูเอามาสิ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 รอเลี้ยวไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวรอเลี้ยวไม่ได้กลัวอุ้ย แรงไม่พอนะครับทุกคน น่าจะแปะแบบ 2-3 ทีแล้วตายนะแต่นี้ไม่ตายนะทุกคน
ใจเย็นๆ
โห ไม่แต่เราฆ่าไปเยอะอยู่นะทุกคน
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ยอนเราต้องเกิดแล้วหรือเปล่าย้อนฮัลโหลยอน ซับเราอนาถมากเลยนะ เมจก็อนาถป่าก็อนาถไม่แพ้กันนะแต่ทุกคนในทีมนะก็มีประโยชน์นะทุกคนเพราะเขาไม่ได้อะไรประโยชน์นะโอเค ยังไงย้อนรีบเกิดรีบเกิดย้อนย้อนยิงยิงย้อนย้อนยิงยิงยิงภาพเรียบร้อยเรียบร้อยย้อนย้อนสวยสวยจัดสวยจัดคีราเติมต่อตับตาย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 ไฮเตะโอ้โหไม่ทันนะทุกคน เราเติมช้าไปนะ เสียโอกาสเลย โอเค มานี่ต่อนะทุกคนป้องกันป้อมเคลียร์ creep ป้องกันชึบ แปะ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 โอเค มาแปะตรงนี้ต่อ แปะโอเค มาแอบตรงนี้นะทุกคนมันจะเอาป้อมบนผมแน่ <laughs> มันเอาป้อมบนผมแน่แล้วโอเคโอเคไฮเตะมาโอ้ย ลิ้นพันนะทุกคนตื่นเต้นจัด โอเค แปะแปะแปะปึ๊บแปะปึ๊บโอ้ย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 โอ้โห หมาเรามาเติมช้าไปนะทุกคน ถ้าหมามา stun ได้นี่คือแบบโอกาสชนะสูงเลยนะเมื่อกี้ ไฮเตะโอ้โห ไฮเตะน่าจะเอาแบบมังกรอยู่หรือเปล่าไม่ได้ก็เฝ้ามังกรนะทุกคน โอเค เฮ้ยเอานี่ดีกว่าเอานี่ดีกว่า ปาบเข้าให้ โอเคไฮเตะมีอยู่ตรงนี้ เราป้อมได้ไหมอ่ะ ฮัลโหล โอ้โหคีร่าอย่าเพิ่งตายฮัลโหลทีมเรา เฮ้ยต้อง warp กลับบ้านแล้วมั้ง ฮัลโหลฮัลโหลโอเคไม่ได้ไม่เป็นไร เอาตัวนี้อ่ะ ทึบแปะเรียบร้อย โอเค รีบไปนะทุกคนรีบไปด้านบน โอ้ยย้อน วิ่งไปให้เขาดูทำไมฮัลโหล โอ้ไม่ได้นะต้องเอานี่ละทุกคนเอา buff แดงนะเพื่อความแรง ชึบโอเค ผมไม่มีแบบเคียวด้วยดิตอนนี้ ชึบชึบแปะแปะเรียบร้อย แปะสองที โอ้ damage จริงด้วยนะไฮเตะเนี่ยน่ากลัวจัดโอ้มีก็เกิดด้วย อันตรายนะครับทุกคนไฮเตะตัวนี้ ฮัลโหลฮัลโหลโอเคโอเค ระวังระวังระวัง ชึบ แปะโอ้โหทีเดียวตาย แปะทีเดียวตายนะทุกคนโอ้โหแรงจัด
ป้อมในของเรา
เฮ้ยเฮ้ย เอาได้เปล่าเอาได้เปล่า เอาได้เปล่าเออ ลูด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 โอ้โหลูดลูดลูดเอาได้เอาได้เอาได้เอาไม่ตีตัวเลือดน้อยละพี่เฮ้ย เฮ้ยพี่ไม่ตีเลือดน้อยล่ะ โอ้โหพี่ชายไม่ตีตัวเลือดน้อยไปตีตัวเลือดเยอะ โอ้ my god จบแล้วทุกคนเราแพ้ ฮัลโหลแพ้เลย ไปตีตัวเลือดเยอะเฉยนะทุกคนที่ผมโอ้โห ถ้าตีตัวเลือดน้อยเนี่ยถ้าตัวเลือดน้อยตายก่อนเนี่ยพวกมันก็ทำ damage ไม่ได้ใช่ไหมเราก็ได้เปรียบแล้วเพราะเราเป็นแบบมี damage ที่เยอะกว่าแล้วมีคนทำ damage ที่เยอะกว่านะทุกคน โอเคผมก็แพ้นะตานี้ โอ้โห MVP ทีมที่แพ้ จะไม่ได้เสียดาวโอ้ยผม MVP โอ้ทุกคน ดูกันนะทุกคน โอ้โห นี่ผมทำ damage ไปเยอะกว่าย้อนนี่ก่อนเนี่ย โอ้โหทำ damage เยอะที่สุดในเกมนี้ โอ้ยไม่ใช่ดิไฮเตะเยอะกว่าผมนะทุกคน ก็เป็นว่าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย